สวัสดีครับ เรียนพลเอกธัญลักษณ์ละอองแก้ว กระผมได้รับคำสั่งจากเบื้องบน ให้พานักเรียนจำนวน3คนไปเยี่ยมชมประเทศมาเลเซีย ขอเชิญพับกบ
เอ้ย พบกับ
มาเลเซียทิพย์ได้เลย
เลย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 
เย้ ถึงแล้ว
วิวสวยเนาะแก
ใช่ อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ย นั่นไง ไกด์เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปรีสอร์ทกันก่อน แต่เราจะผ่านอุทยานแห่งชาติกุนุงมูลู
ที่เราเห็นตอนมาเป็นหินปูน ซึ่งถูกกัดเซาะโดยธรรมชาติเขตร้อนเป็นรูปร่างต่างๆ บริเวณนี้เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติกุนุงมูลู พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นหน้าผาสูงชัน ยอดแหลม มักพบรอยแตกกว้าง ซึ่งกลายเป็นถ้ำในแนวดิ่งหรือแนวเฉียง ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นโพรงยาว ปากถ้ำแคบ ภายในถ้ำกว้าง ผนังและเพดานถูกปกคลุมด้วยหินงอก หินย้อย และเกิดถ้ำที่มีขนาดใหญ่อยู่ในอุทยานแห่งนี้คือ ถ้ำซาราวักแซมเบอร์ และตอนนี้เรามาถึงถ้ำที่ถือว่าเป็นถ้ำที่สำคัญของที่นี่
อดีตถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเดียร์เคฟ
รวมไปถึงถ้ำน้ำใส ซึ่งเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุทยานแห่งชาติกุนุงมูลู ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี 2000 จากยูเนสโก ในฐานะเป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก จุดนี้น่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดความท้าทายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอีกด้วย
ให้เวลาพักผ่อน1 ชั่วโมงแล้วเจอกันตรงนี้นะคะ ห้ามสายนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะไกด์ที่นี่มีข้อห้ามอะไรบ้างคะ
การแต่งกาย นักท่องเที่ยวต้องแต่งกายให้เหมาะสมหากจะเข้าชมมัสยิดหรือวัดสำหรับสตรีควรแต่งกายสุภาพห้ามใส่เสื้อทีเชิ้ตเสื้อกล้ามรองเท้าแตะและรองเท้าโป่ง ผู้ชายควรใส่เสื้อมีปกและกางเกงขายาว และที่สำคัญ
มาเลยเขาไม่จับมือซ้ายยื่นขวามาจับมือกันมัน
วิดีโอนี้ถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญของชาวมาเลเซีย ระบำซาปิน เป็นการแสดงฟ้อนรำหมู่ ซึ่งเป็นศิลปะพื้นเมืองของชาวมาเลเซียโบราณ ตามประวัติเกิดขึ้นก่อนในดินแดนอาระเบีย และต่อมาได้มีคนนำมาเผยแพร่ในมาเลเซียในคริสตศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมา การแสดงระบำซาปิน มีผู้แสดง 12 คน แบ่งเป็นหญิงชายจำนวนเท่ากันฝ่ายละ 6 จับคู่เต้นกันเป็นกลุ่ม ใช้การยกเท้า ยกขาพร้อมกันเป็นจังหวะ เครื่องแต่งกาย ชายใส่หมวกอิสลามหรือหมวกแขก ใส่เสื้อกั๊กนุ่งสโรง หญิงนุ่งกระโปรง เสื้อรัดรูป มีผ้าแพรคลุมศีรษะ เต้นรำตามจังหวะดนตรี ซึ่งบรรเลงจากช้าไปหาเร็ว เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงคือกีตาร์แบบอาราเบียน นักดนตรีคนหนึ่งจะถือไว้ระหว่างอก ดีดไปด้วย เต้นสลับเท้าไปด้วย นอกจากกีตาร์แล้ว เครื่องดนตรีอื่นๆ ก็มีใช้ให้จังหวะคือกลองเล็กสองหน้า ที่ใช้ตีด้วยฝ่ามือ ให้จังหวะนำกีตาร์
ง่วง
เอ อใช่
งั้นพวกเราไปนอนนะไกด์
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกัน7 โมงนะ
บายไกด์ทำไมคนนี้สวยจัง เขาเป็นดาราเหรอคะ
ไม่ใช่หรอก เขาชื่อยูมิหว่อง เป็นนางแบบ เขาเคยเป็นผู้ชนะการประกวด Winner of South KL Model Search 2011 ด้วยนะ
โห แกดูวิศวะดิ เงินเดือนเยอะมากอะต่างกับแรงงานลิบลับเลย
ใช่แล้ว
อาชีพที่เงินเดือนสูงสุดก็คือกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ รายได้ประมาณ 207,000 ถึง 330,000 บาท รองมาเป็นวิศวกรที่มีอายุการทำงานไม่ต่ำกว่า 8-12 ปี ซึ่งอาชีพเงินเดือนต่ำสุดก็คือกลุ่มผู้ใช้แรงงานกรรมกร เงินเดือนขั้นต่ำ 9,000 บาทต่อเดือน
เมื่อวานที่ไปอุทยานสนุกไหม
สนุกค่ะไกด์
งั้นวันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะ
เย่เย่
ลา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 
ฉันจะพาเธอไป
ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเกาะปูเลาเรดัง อยู่ห่างจากชายฝั่งของเมืองกัวลาตรังกานูประมาณ 45 กิโลเมตร และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้ง 9 เกาะในทะเลจีนใต้นอกชายฝั่งตรังกานูที่ได้รับความคุ้มครอง รอบเกาะมีจุดดำน้ำหลายจุด เนื่องจากเกาะตั้งอยู่ในเขตอุทยานทางทะเลปูเลาเรดัง ดังนั้นสัตว์ทะเลที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ ในตอนกลางวันแสงแดดจะส่องผ่านลงไปถึงท้องน้ำ พวกหนูจะสามารถเห็นแสงสะท้อนจากปะการัง ดอกไม้ทะเลและปลานานาชนิดด้วยนะ
กลับบ้านกันเถอะการบ้านยังรออยู่
ก็ว่างั้นแหละ แต่ประเทศมาเลเซียสวยมาก สวยจนไม่อยากกลับเลย
นี่ขนาดมาแค่วันเดียวยังสนุกขนาดนี้ สงสัยต้องมาอีกรอบแล้วแหละ ขอบคุณมากนะคะไกด์
ขอบคุณที่พาพวกเราไปเที่ยว
ไว้เรามีโอกาสเราจะกลับมาอีกครั้งนะคะ
ยินดีค่ะ
งั้นพวกเราไปก่อนนะคะ
เบอร์
เบอร์จำปาลากิ
เบอร์จำปาลากิ
บาย
บายบาย
บาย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 